สวัสดีเพื่อนๆแฟนหนังกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราจะมาสปอยหนังดังในปี สองพันเก้า ที่มีชื่อเรื่องว่า Knowing Knowing เป็นภาพยนตร์แอคชั่น ทริลเลอร์ที่พูดถึงหายนะที่ปกคลุมไปทั้งโลก โดยเป็นเรื่องราวของศาสตราจารย์คนหนึ่งที่ได้รับรู้ถึงคำทำนายเกี่ยวกับอนาคตอันน่าสะพรึงกลัว และเขาก็ตัดสินใจที่จะออกไปยับยั้ง เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นเพื่อปกป้องคนที่เขารัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ณ โรงเรียนประถมเปิดใหม่แห่งหนึ่ง นักเรียนทุกคนได้ถูกมอบหมายให้วาดภาพอะไรก็ได้ ที่พวกเขาคิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งทั้งหมดก็จะถูกเก็บไว้ในแคปซูลเวลา และฝังเอาไว้เป็นเวลา ห้าสิบ ปี แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เขียนตัวเลขขึ้นมามากมาย ที่ไม่มีความหมายลงบนกระดาษ ซึ่งเธอนั้นได้ยินมาจากเสียงกระซิบจากกลุ่มคนที่ไม่เคยมีใครได้มองเห็น ห้าสิบ ปีต่อมา ในวันสถาปนาโรงเรียน เหล่านักเรียนและคุณครูก็ต่างตื่นเต้น เพราะพวกเขาจะได้รับของขวัญเป็นภาพวาดจากเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน คาเลบ หนุ่มน้อยน่ารัก ได้รับของขวัญเป็นกระดาษที่พบว่าเขียนตัวเลขอยู่เต็มไปหมด คาเลบคิดว่าคงจะเป็นตัวเลขปริศนาคณิตศาสตร์หรืออะไรสักอย่างเป็นแน่ เขาเห็นว่าแปลกดีจึงนำกลับมาที่บ้านแต่พ่อของคาเลบจึงบอกให้เขากลับเอาไปคืน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของสองพ่อลูกจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นัก เพราะดูเหมือนพ่อของเขาเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการเอามากๆ คาเลบอยู่กับจอห์นผู้เป็นพ่อแค่สองคน ซึ่งจอห์นเป็นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ เขาจึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับคาเลบ คาเลบรู้สึกคิดถึงแม่ จอห์นเห็นลูกเป็นแบบนั้นก็รู้สึกแย่เช่นกัน จอห์นได้เข้ามาในห้องครัว ก็พบว่าตัวเลขบนกระดาษเหมือนจะบ่งบอกอะไรสักอย่าง เขาจึงลองเอาตัวเลขบางส่วนลองไปค้นหาดูในเว็บ ก็พบว่ามันคือวันที่เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ และก็มีผู้คนตายจำนวนมาก และเขาก็ได้เห็นตัวเลขด้านล่างกระดาษมันทำให้เขาตกใจถึงขั้นว่า คุณพระช่วย จอห์นรู้สึกร้อนใจจึงได้นำข้อมูลนี้ไปคุยกับเพื่อน แต่ฟิลเพื่อนของเขาดูเหมือนจะไม่เชื่อและบอกว่านายน่ะเพี้ยนไปแล้วจอห์น จอห์นจึงเก็บกระเป๋าและออกไปข้างนอก จอห์นได้ไปพบกับครูเทเลอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันที่ฝังแคปซูล เพื่อถามเรื่องจดหมายที่เป็นตัวเลขที่ลูกชายเขาได้รับในวันสถาปนาโรงเรียน ครูเทเลอร์บอกว่าเด็กผู้หญิงที่ชื่อลูซิดาเป็นคนเขียนมันขึ้นมา จอห์นเลยอยากจะพบเธอ แต่ครูเทเลอร์บอกว่าเธอได้ตายไปหลายปีแล้ว และในคืนนั้น จอห์นก็ลองหาข่าวตามตัวเลขทั้งคืน แต่ก็ไม่มีอะไร ในวันต่อมาจอห์นต้องไปรับคาเลบที่โรงเรียน ในวันที่ฝนตกรถติดหนักมาก เขาสังเกตเห็นตัวเลขในจอนำทาง และพบว่าตรงกับบนกระดาษ เขาก็เลยอุทานออกมาว่าเนี่ยมันคือตำแหน่งของที่เกิดเหตุแน่ๆ เขาจึงลงไปจากรถไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่จึงบอกว่ามีอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย ให้เขากลับขึ้นรถไปซะ ทันใดนั้นเองก็มีเครื่องบินที่เสียการควบคุมตกลงมา และระเบิดในทันที จอห์นที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็อึ้ง และก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก พอเขากลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นข่าวตัวเลขของผู้เสียชีวิต ตรงตามที่ปรากฏในกระดาษ คาเลบเป็นห่วงพ่อจึงเข้ามาถามว่าเป็นอะไรไหม แต่จอห์นก็บอกเด็กน้อยคาเลฟว่าลูกควรไปนอนได้แล้ว คาเลฟเถียงพ่อของเขาว่าไม่มีเหตุผลเอาซะเลย คาเลฟจึงโกรธและเดินออกไปจากห้อง จากนั้นฟิลก็ได้มาหาจอห์นที่บ้าน เขาทั้งสองจึงมาดูตัวเลขด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก ฟิลได้ขอโทษที่เข้าใจจอห์นผิด และพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ จอห์นบอกว่าตัวเลขทั้งหมดเป็นการเตือนหายนะที่จะเกิดขึ้นในอีกสองครั้ง ฟิลได้ยินดังนั้นจึงบอกจอห์นว่าอยู่ห่างๆไว้จะดีกว่า และภาพก็ตัดไปที่คาเลบที่กำลังนอนอยู่จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าสวมชุดสีดำดูน่ากลัว ชี้ให้เขามองไปที่หน้าต่าง คาเลบจึงออกไปดูและพบว่าไฟกำลังไหม้อยู่ เขาตกใจกลัวจึงรีบตะโกนเรียก พ่อ ดังลั่น จอห์นได้มาเห็นคาเลบที่กำลังนั่งร้องไห้หวาดกลัว จึงเข้าไปกอดและปลอบคาเลบ ณ ตอนนี้จอห์นรู้สึกว่าลูกกำลังมีอันตราย ทันใดนั้นเอง จอห์นก็เหลือบไปเห็นชายแปลกหน้าชุดดำอยู่ในป่า เขาจึงลงไปตะโกนไล่ แต่ก็ไม่เห็นชายคนนั้น รุ่งเช้าจอห์นหาข้อมูลและได้ตามหาลูกของลูซินดา และได้เห็นผู้หญิงกับเด็กออกมาจากบ้านหลังนั้น จึงขับรถตามไปจนถึงพิพิธภัณฑ์ จอห์นได้เข้าไปพูดคุยกับไดอาน่าลูกสาวของลูซินดาอย่างถูกคอ จนบทสนทนามุ่งไปที่เรื่องของลูซินดาแม่ของเธอ ไดอาน่าที่ได้ยินเรื่องราวการเกิดหายนะล่วงหน้า เธอจึงโกรธและบอกให้จอห์นอย่ายุ่งกับครอบครัวของเธออีก เมื่อจอห์นกลับมาที่บ้านของเขาได้ค้นหาเบาะแสของจุดเกิดเหตุ และเขาได้โทรแจ้งตำรวจ เช้าวันถัดมาจอห์นพาคาเลบไปฝากเกรซน้องสาวของเขาให้ช่วยดูแล และเขาได้เดินทางไปยังจุดที่จะเกิดเหตุ และโวยวายกับตำรวจว่าทำไมถึงไม่ปิดถนนตามที่เขาแจ้งเบาะแสล่ะ เขาเห็นท่าไม่ดีจึงได้วิ่งออกจากบริเวณนั้น ตำรวจเลยตามจับเขา ทันใดนั้นเอง เขาได้ลงไปหลบที่รถไฟฟ้าใต้ดิน และพบกับชายน่าสงสัยคนหนึ่ง เขาจึงวิ่งตามชายคนนั้นไป และตำรวจก็ไล่ตามเขามาติดๆ ระหว่างนั้นเองจอห์นได้บอกผู้โดยสารให้ออกจากรถไฟในทันที ชายผู้น่าสงสัยจนมุม เขาบอกว่าเขาเป็นแค่ขโมย และแล้วรถไฟก็ออกจากชานชาลา และก็เกิดระบบขัดข้อง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ แต่โชคดีที่จอห์นปลอดภัย และเป็นอีกครั้งที่เหตุการณ์นี้ตรงกับที่ลูซินดาเขียนไว้ในกระดาษ จอห์นได้รับคาเลบที่บ้านเกรซ และขับกลับมาที่บ้าน เขาได้พบกับไดอาน่าที่มารอเขาอยู่หน้าบ้าน ทั้งคู่จึงพาลูกๆออกไปที่บ้านของลูซินดา และได้เล่าเรื่องต่างๆ เพื่อเป็นการแลกข้อมูลแก่กัน ไดอาน่าบอกว่าตอนที่เธอนั้นยังเด็ก แม่ของเธอเล่าให้ฟังว่ามีคนมากระซิบที่ข้างหูอยู่ตลอดเวลา และแม่ของเธอได้บอกอีกว่า เธอจะตายวันที่ สิบเก้า ซึ่งตรงกับที่แม่ของเธอได้เขียนเอาไว้ในกระดาษ และพวกเขาได้ค้นหาเบาะแสอื่นๆที่ลูซินดาทิ้งไว้ที่บ้าน จอห์นเห็นหินสีดำที่คุ้นตาอยู่ในห้องนอนของลูซินดา พร้อมกับข้อความที่บอกว่า everyone else ด้านเด็กๆที่นอนหลับอยู่บนรถก็ได้เห็นชายหนุ่มสวมชุดสีดำอีกครั้ง คาเลบจึงบีบแตรเรียกพ่อของเขาให้มาที่รถ เขาบอกพ่อของเขาว่าเขาได้ยินเสียงพูดพร้อมๆกัน และก็มีหินสีดำที่คาเลบเคยได้จากชายแปลกหน้าอยู่ในรถ ทันใดนั้นเอง จอห์นก็เหลือบไปเห็นชายชุดดำกำลังเดินเข้าไปในป่า เขารีบวิ่งตามไป และได้พบกับชายคนนั้น ชายคนนั้นอ้าปาก และมีแสงออกมาจากปากของเขา จึงทำให้จอห์นมองอะไรไม่เห็น ชายคนนั้นก็หนีไป เช้าวันต่อมา จอห์นบังเอิญไปเห็นแอบบี้ ลูกสาวของไดอาน่ากำลังระบายสีพระอาทิตย์ จอห์นเข้าใจได้ในทันทีจึงมาที่สถาบัน เพราะเขาเคยทำวิจัยเรื่องการประทุครั้งใหญ่ของดวงอาทิตย์ ที่จะทำลายมนุษยชาติเมื่อนานมาแล้ว บวกกับตัวเลขที่ลูซินดาได้เขียนเอาไว้ เลยทำให้เขามั่นใจว่าจะต้องเกิดหายนะใหญ่ขึ้นอีกแน่นอน เขาจึงบอกกับฟิลว่ามันคือสัญญาณเตือน เตือนพวกเราทุกคน จอห์นรู้สึกเสียใจที่เขารู้คำทำนายแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลย พวกเขากลับมาถึงบ้าน จอห์นได้บอกไดอาน่าให้เตรียมเก็บของใช้ที่จำเป็นเพื่ออพยพ และภาพก็ตัดมาที่จอห์น จอห์นมองดูภาพครอบครัว เลยคิดถึงพ่อ เขาโทรหาพ่อที่ตลอดเวลาเขาไม่เคยได้พูดคุยอะไรกับพ่อเลย และเขาก็ได้ให้พ่อของเขาเตรียมเก็บของ และพาแม่กับน้องสาวไปยังที่ปลอดภัยจากหายนะ ด้านคาเลบได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คาเลบกำลังเขียนตัวเลขเต็มกระดาษไปหมด จอห์นที่เห็นจึงตกใจและพยายามเรียกคาเลบให้ได้สติ คาเลบไม่รู้ตัวว่าเขาทำอะไรลงไป จอห์นเลยนึกขึ้นได้ที่ได้เคยพูดคุยกับครูเทเลอร์ เธอบอกว่าลูซินดาเอาเล็บขูดเป็นตัวเลขบนประตูที่ห้องใต้บันได เขาจึงมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน และนำประตูมาขูดดูตัวเลขเพื่อหาพิกัดว่าหายนะจะเกิดขึ้นที่ใด และให้ไปหลบที่ไหน และเขาก็ได้พบกับพิกัดสุดท้าย ในขณะเดียวกัน ไดอาน่ากลัวว่าเธอจะไม่มีเวลาเธอจึงพาลูกๆหนีไป รวมทั้งคาเลบด้วย จอห์นจึงรีบออกตามหาพวกเขาในทันที ด้านไดอาน่าที่พาเด็กๆหนีออกมานั้น ได้พยายามโทรหาจอห์น แต่ก็ติดต่อจอห์นไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาณ แอบบี้ ลูกของเธอได้บอกว่ามีเสียงกระซิบบอกกับเราว่า พวกเขาจะหาเราเจอไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เลยทำให้ไดอาน่าสติแตกมากยิ่งขึ้น เธอได้แวะเติมน้ำมัน และในขณะนั้นได้มีแถลงการว่าจะเกิดหายนะ ให้ทุกคนเตรียมตัว คาเลบได้โทรไปหาจอห์น แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวเขานั้นอยู่ที่ไหน ไดอาน่ามาพบจึงรีบคว้าโทรศัพท์ และขอโทษจอห์นที่ต้องทำแบบนี้ เพราะต้องรีบไปที่ถ้ำ จอห์นบอกกับไดอาน่าว่าที่ที่เขาจะไปเป็นที่พิกัดที่บอกเอาไว้ คือบ้านของลูซินดา แม่ของเธอ เธอได้ยินดังนั้นจึงโต้กลับจอห์นทันทีว่าที่นั่นมันอันตราย หายนะอาจจะเกิดขึ้นที่นั่นก็ได้ แต่จอห์นกลับคิดว่ามันคือทางรอดเดียว ทันใดนั้น ไดอาน่าก็เหลือบเห็นหินก้อนสีดำที่เธอคุ้นตา เธอตกใจและมองไปยังรถ ปรากฏว่าพวกคนชุดดำได้ขับรถพาเด็กๆออกไปซะแล้ว เธอจึงขโมยรถคนในปั๊มและขับตามไป จนเกิดอุบัติเหตุ จึงทำให้เธอเสียชีวิตในวันที่ สิบเก้า ทันทีดังที่แม่เธอบอกไว้ ด้านจอห์นก็พบกับไดอาน่าเป็นครั้งสุดท้าย แต่เธอก็จากไปซะแล้ว และพบว่าในมือของไดอาน่ามีก้อนหินสีดำอยู่ จอห์นจึงได้ขับรถออกตามหาเด็กๆต่อ โดยไปที่บ้านของลูซินดา เขาได้สังเกตเห็นรอยล้อรถ จึงได้ขับตามไป และเขาก็พบหินสีดำมากมาย และคิดว่าคงเป็นที่นี่แน่ๆ เขาขับรถเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆ จนได้เจอกับรถของไดอาน่าที่ลักพาตัวเด็กๆมา เขาเรียกหาลูกๆ แต่ก็ไร้ซึ่งวี่แวว จู่ๆเขาก็เจอกับชายชุดดำอีกครั้ง และพยายามถามชายชุดดำว่าลูกของเขาอยู่ที่ไหน ทันใดนั้นเอง คาเลบก็รีบวิ่งออกมาพร้อมกับแอบบี้ และบอกว่าพวกเขาปลอดภัยดี และพวกเขาต้องไปกับพวกชายชุดดำจึงจะปลอดภัย จอห์นได้เอ่ยปากถามพวกเขาว่าพวกเขาคือใคร แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ พวกเขาเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ปรากฏว่ามีบางอย่างกำลังลอยลงมา จอห์นที่ได้เห็นก็ตกใจจนเข่าอ่อน คาเลบจึงได้ชวนพ่อของเขาไปด้วย แต่ว่าพวกชายชุดดำนั้นไม่ยอม เพราะจอห์นไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือก จึงไม่สามารถไปด้วยได้ คาเลบเสียใจมากที่พาพ่อไปด้วยไม่ได้ ทั้งคู่โผล่เข้ากอดกันด้วยความเสียใจ และคาเลบออกเดินทางออกไปพร้อมๆกับยานลำนั้น จอห์นก็ได้ร้องไห้ด้วยความเสียใจ และภาพก็ตัดมายังเมืองที่มีแต่ความวุ่นวาย ผู้คนต่างดิ้นรนเพื่อหาทางรอด จอห์นได้กลับมาที่บ้านของเขา และได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ทุกคนกอดกัน และโลกทั้งโลกก็วอดวาย ด้านคาเลบและแอบบี้ก็ได้ลงมาที่ดาวดวงหนึ่ง พวกเขาทั้งสองกำลังจะได้เริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง และหนังก็จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ตั้งคำถามให้กับคนดูด้วยว่าคุณจะพยายามแค่ไหนในการปกป้องลูกของตัวเอง หรือว่าคุณพร้อมไหมในการเสียสละเพื่อสิ่งที่ดีกว่า นั่นแหละคือคำตอบที่คุณเองก็อาจไม่กล้าตอบ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ
ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ